สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน อยู่กับผมน้าเป็ดครับผม คืนนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความตายโดยตรงเลยครับ เป็นเรื่องราวของวงจรชีวิตที่บางครั้งความตายมันก็เลือกเปลี่ยนมือได้อย่างน่าขนลุก เรื่องราวในคืนนี้มาจากคุณแมน นามสมมุติครับ เป็นประสบการณ์สมัยที่เขาเคยรับจ้างเฝ้าศพในศาลาวัด แต่ก่อนจะไปฟังน้าขอเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องผีคือเรื่องผี ฟังแล้วก็ขอให้ทิ้งความกลัวไว้กับน้าเป็ดนะครับ เอาละครับ สายของคุณแมนพร้อมแล้ว สวัสดีครับคุณแมน
สวัสดีครับน้าเป็ด และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
เสียงคุณแมนฟังดูใจเย็นมากครับ น่าจะผ่านอะไรมาเยอะ คืนนี้เรื่องคนตายลุกขึ้นนั่ง ก่อนจะมีคนใหม่ตายแทน นี่มันตำนานชัดๆ เลยครับ ไม่ต้องบอกชื่อวัด ชื่อจังหวัดนะครับ เชิญคุณแมนเล่าบรรยากาศการทำงานของคุณยาวๆ ได้เลยครับ
ครับน้า สมัยก่อนผมรับจ้างเป็นเด็กวัดควบงานเฝ้าศพอยู่ที่ศาลาครับน้า ศาลานี้สร้างอยู่ใกล้เมรุเก่าครับน้า เวลานั่งทำงานนี่จะได้กลิ่นน้ำยาฟอร์มาลีนผสมกับกลิ่นดอกไม้จางๆ ตลอดเวลา งานเฝ้าศพของผมคือนั่งอยู่เป็นเพื่อนญาติโยมครับ คอยดูแลเรื่องน้ำ เรื่องไฟ เติมธูปเทียนให้ไม่ดับ คือพูดง่ายๆ เป็นคนอยู่เป็นเพื่อนในความมืดครับ ศพที่ผมเฝ้าในคืนเกิดเรื่องเนี่ย เป็นศพชายสูงอายุคนหนึ่ง ชื่อคุณลุงสมชายครับ ท่านเสียชีวิตกะทันหันด้วยโรคประจำตัว ญาตินำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่ บรรยากาศของศาลาวัดตอนกลางคืน มันจะเงียบกริบครับน้า เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ไฟในศาลาก็จะเปิดแค่ไฟส่องหน้าศพ ส่วนตรงที่ผมนั่งทำงานอยู่ก็จะสลัวๆ แต่ที่นี่มีความเชื่อแปลกๆ ครับน้า เวลาตั้งศพแล้ว ญาติต้องคอยเฝ้าศพให้ดี โดยเฉพาะคืนที่สองของการสวด
คืนที่สอง ทำไมต้องคืนที่สองครับคุณแมน มีความเชื่ออะไรพิเศษหรือเปล่า
ครับน้า ครูบาอาจารย์ท่านสอนต่อๆ กันมาว่า คืนแรกศพยังไม่รู้ตัว แต่พอคืนที่สองเนี่ย วิญญาณเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองตาย และความยึดติดในสังขารมันจะแรง บางดวงถ้าเขามีบ่วงหรือกรรมที่ต้องตายแบบกะทันหัน เขาจะพยายามหาคนมาตายแทนครับน้า หาคนมารับช่วงต่อจากเขาไป การเฝ้าศพจึงไม่ใช่การดูแล แต่เป็นการป้องกันไม่ให้ศพนั้นทำอะไรบางอย่างกับคนที่เฝ้าอยู่ สัปเหร่อที่นี่จะเอาด้ายสายสิญจน์เส้นหนาๆ ผูกรัดศพไว้ตั้งแต่คอจรดเท้า แล้วตรงหน้าอกศพจะวางยันต์โบราณไว้แผ่นหนึ่ง เพื่อเป็นการสะกดเอาไว้ก่อนครับ คืนนั้นเป็นคืนที่สองของการสวดพอดีครับ ผมกับเพื่อนอีกคนชื่อไอ้เต๋ารับหน้าที่เฝ้า ญาติโยมก็กลับไปหมดแล้ว เหลือแค่เราสองคนกับศพในโลงเย็น ไอ้เต๋ามันไม่สบายครับน้า มันกินยาแก้ปวดแล้วก็เผลอหลับไปตั้งแต่ 4 ทุ่มกว่าๆ เหลือผมคนเดียวที่นั่งทำงานอยู่ ประมาณตี 1 ครับ อากาศมันเย็นจัดผิดปกติ เย็นจนเหมือนมีไอน้ำเกาะที่กระจกโลงเย็นเลยครับ ไฟในศาลาก็เริ่มหรี่ลงเอง ผมเดินไปดูที่โลงเย็นของลุงสมชายครับ ผมเห็นว่าสายสิญจน์ที่ผูกรัดศพไว้ มันดูหย่อนผิดปกติครับน้า เหมือนศพมันขยับไปด้านใดด้านหนึ่งเล็กน้อย
สายสิญจน์หย่อน ศพขยับได้เหรอครับคุณแมน ปกติศพในโลงเย็นมันควรจะแข็งทื่อไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับน้า ปกติศพที่ฉีดยาแล้วจะแข็ง แต่ผมเห็นว่ามันหย่อนจริง ผมก็พยายามจะหาเหตุผลว่าศพอาจจะไหลตามแรงเอียงของโลง แต่แล้วสิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ ยันต์ที่วางอยู่บนหน้าอกลุงสมชายครับ ยันต์แผ่นนั้นมันไม่ได้อยู่บนหน้าอกแล้วครับ แต่เพราะศพมันขยับ ยันต์แผ่นนั้นมันเลยเลื่อนตกลงไปอยู่บริเวณซอกคอของศพ ซึ่งมันเป็นจุดที่หลุดจากการสะกดแล้วครับน้า ผมเริ่มรู้สึกหนาววูบวาบ ใจเต้นแรง ผมไม่กล้าเข้าไปจัดยันต์ให้เข้าที่ครับน้า กลัวว่าถ้าไปแตะต้องศพจะเป็นการปลดล็อกบางอย่างที่ผมไม่ควรรู้ ผมเลยได้แต่นั่งจ้องศพอยู่ไกลๆ ผมนั่งจ้องศพอยู่เกือบชั่วโมงครับน้า บรรยากาศมันตึงเครียดมาก ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงหายใจของไอ้เต๋าที่นอนหลับอยู่ จนกระทั่งเวลาประมาณตี 2 ครึ่ง ผมได้ยินเสียงเหล็กมันลั่นดังแกรกมาจากด้านในโลงเย็นครับ ผมก็มองเข้าไปในกระจก สิ่งที่ผมเห็นทำเอาผมเกือบจะร้องออกมา ลุงสมชายที่นอนนิ่งอยู่ในโลงเย็น ค่อยๆ ชันตัวขึ้นมานั่งครับน้า
เฮ้ย ลุกขึ้นนั่งได้ยังไง ในโลงเย็นนะครับ
ผมเห็นชัดเจนครับน้า ท่านไม่ได้ลุกขึ้นมาเต็มตัวนะครับ แต่ตัวท่านค่อยๆ เอนขึ้นมาประมาณ 45 องศา ใบหน้าที่ซีดขาว ดวงตาที่ควรจะปิดสนิท ค่อยๆ เปิดขึ้นมาช้าๆ แล้วตาคู่เดิมนั่นแหละครับ จ้องตรงมาที่ผม ผมตัวแข็งทื่อ ขาชาไปหมด ไม่กล้าแม้แต่จะวิ่งไปปลุกไอ้เต๋า ลุงสมชายท่านลุกขึ้นนั่งแล้ว ท่านก็เริ่มขยับแขนครับนะ แขนขวาของท่านค่อยๆยกขึ้นมาช้าๆ แขนที่แข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ แล้วท่านก็ค่อยๆชี้นิ้วมือที่เหยียดตรง มาที่ไอ้เต๋าเพื่อนผมที่นอนหลับอยู่ข้างๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ผมขนหัวลุกถึงขีดสุด คือท่านไม่ได้ชี้เฉยๆครับ ท่านค่อยๆ กวักมือช้าๆ เหมือนกำลังเรียกไอ้เต๋าให้ไปหาท่าน
กวักมือเรียก โอ้โห นี่มันจะมาเอาไปแทนที่จริง ๆ ใช่ไหมครับ แล้วไอ้เต๋าหลับอยู่เหรอ
หลับสนิทเลยครับนะ แล้วผมก็ได้ยินเสียงแววๆในหูครับ เป็นเสียงกระซิบที่เย็นเยือก มาแทนข้า มาแทนข้า ข้าไปไม่รอด ผมรวบรวมสติที่เหลืออยู่ ตัดสินใจคว้ามีดหมอเล่มเล็ก ๆ ที่ผมพกติดตัวไว้ ผมกำมีดแน่นแล้วโยนเข้าไปในโลงเย็น ชวะ เสียงมีดกระทบกับกระจกโลงเย็นครับ วินาทีที่เกิดเสียงนั้น ลุงสมชายก็ล้มพรวดลงไปนอนที่เดิมทันที ดวงตาปิดสนิทเหมือนเดิม ทุกอย่างกลับไปนิ่งสนิท เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจผมรู้ดีว่าผมเพิ่งรอดจากอะไรบางอย่างที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตมา พอเช้ามา ผมกับไอ้เต๋าไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยครับนะ ผมก็แค่จัดยันต์บนตัวศพให้เข้าที่ แต่เรื่องมันยังไม่จบครับ เพราะผ่านไปอีก 3 วัน ไอ้เต๋าเพื่อนผม คนที่นอนหลับอยู่ข้างๆผมคืนนั้น คนที่ศพลุงสมชายชี้แล้วกวักมือเรียก เสียชีวิตครับนะ
ฮะ เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรครับ
ไอ้เต๋ามันไม่สบายอยู่แล้วครับนะ แต่คืนนั้นมันดูอาการไม่หนัก พอสวดศพลุงสมชายเสร็จ ไอ้เต๋ามันก็กลับไปพัก แต่แค่คืนเดียว มันก็ถูกญาตินำส่งโรงพยาบาลกระทันหัน แล้วก็เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจวาย ซึ่งหมอก็บอกว่าหาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้ ญาตินำศพไอ้เต๋ามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาเดิม ในจุดที่ลุงสมชายเคยนอนอยู่ครับนะ ผมมองไปที่โลงเย็น มองไปที่ศพไอ้เต๋า แล้วก็คิดถึงภาพที่ลุงสมชายลุกขึ้นนั่ง แล้วชี้มือ มันเป็นการเปลี่ยนมือจริง ๆ ครับนะ มันเป็นการรับช่วงต่อจริง ๆ เหมือนลุงสมชายท่านเลือกแล้วว่า คนนี้แหละจะมาแทนที่ข้า
โอ้โห เป็นเรื่องที่หดหู่และน่ากลัวที่สุดเลยครับคุณแมน คือคุณแมนรอดมาได้เพราะมีดหมอ แต่เพื่อนที่หลับอยู่กลายเป็นเหยื่อแทน แล้วคุณแมนได้ทำอะไรเพื่อไอ้เต๋าบ้างไหมครับ
ผมทำบุญให้ไอ้เต๋าเยอะเลยครับนะ แล้วก็ลาออกจากงานเฝ้าศพเลยครับ เพราะไม่กล้าอยู่ต่อแล้ว มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมเชื่อเรื่องการตายแทนที่อย่างหมดใจครับ
ขอบคุณคุณแมนมากนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้เลยว่า ความตายบางทีมันก็ไม่ได้จบแค่ในโลง แต่ความกลัวที่ว่าการตายอาจจะไม่จบแค่คนเดียว น่ากลัวยิ่งกว่า เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟัง สำหรับคืนนี้หลับให้สบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ